ก็กราบสวัสดีกันด้วยครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Suradit TV ช่องไม่มีอะไรดีนอกจากหน้าตา โคตรหล่อครับ โคตรถึง ก็วันนี้มาอยู่ใน Roblox อ่ะ Roblox จะเป็น map ของ4 King อ่ะ นี่ไง4 King ท่านก็เห็นเลย นี่กนกบุรพาอิน ประชาชื่น ตอนผมอยู่ไหนอะกนกสิครับ
Nope.
แล้วกด play ไปเลยเฮียเข้ามาค่ำเลย โอ้โห หัวหล่นอ่ะ หัวหล่นขออนุญาตปิดเพลงก่อนดีกว่า
A few moments later.
เอาละท่านผู้ชมเข้ามามืดตึ๊กเลย ตอนนี้ก็อยู่กับกนกนะ ผมก็เล่นมานานแล้วเดี๋ยวดูจากเงิน เล่นมานานผมจะมาแนะนำดีกว่า เอาแนะนำแบบว่าตรงไหนจุดไหนบ้างที่แบบคนไม่ค่อยไปกันอ่ะยังไงดีวะ เอาไว้ว่าผมมาแนะนำแล้วกัน โอเคมาทำต่อกันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่กนกนะ ผมจะมาแนะนำว่าจุดไหนมีอะไรบ้างใน map เนี้ยเอาง่ายๆมีอะไรบ้างใน map เนี้ยเริ่มจากนี่ผมอยู่เลยกนกแต่เขาเขียนเป็นธานีปักษานะเพื่อการลิขสิทธิ์ใครนะอ๋อประชาชื่นครับ เราจะไม่สามารถเข้าโรงเรียนคนอื่นได้นะครับ เพราะวันถ้าเวลาเราเข้าปุ๊บเราคือตายแล้ว <laughs> ตายหน้าโรงเรียนเลยโอเคตรงนี้เป็นกนกนะครับ
Okay.
ถ้าเดินมาถ้าเลือกอยู่กนกนะครับ เดินมาตรงหน้านี้ก็จะเจอเป็นลุงอะไรวะลุงหนวดลุงหนวดแกยกมือนี่แสดงว่าโดนปล้นไปแล้วครับใช่แล้วก็นี่ครับตีของจริงโอ้พี่ใจเย็นเด้อพี่โอ้คุยกันได้ครับ เกมนี้ก็จะมีปล้น ATM นี่ปล้น ATM ผมจะพาไปดูนี่ครับปล้น ATM สีแดงนี่คือโดนปล้นไปแล้ว ถ้ามันจะมีเสียงอึ้งคือยังไม่โดนปล้นนะครับ นี่ก็จะเป็นซอยปืน ผมเรียกว่าซอยปืนแล้วกันเพราะมันมีมายองมีอะไรเยอะเลยครับ
Okay.
มีก๊อกมีสโมสรพึ่งน้อยอ๋อได้มีมจากอะไรวะมีตกเห็นไหมครับตู้ ATM นี่ตู้ ATM น่าจะมีหลายจุดแล้วครับมีหลายจุดเฮ้ยพี่ใจเย็นพี่เฮ้ยพี่เฮ้ยคุยกันได้ พี่ครับคุยกันได้ครับพี่โดนเล่นละแค่นั้นแหละโดนเล่นละนะครับเอ้ยโอ้ยได้อะไรมีเนี่ยโอ้โหนี่ก็จะเป็น ซอยปืนหน้าอินต้องรีวิวแบบเร็วๆเฮียวิ่งตามฟันกูเฮ้ยใจเย็นพี่เฮ้ยมันก็จะมีระบบเสียงนะครับบนระบบเสียงเนี่ยนี่กดเป็นท่าลุกเต้นก็มีอีโมดนี่เก๊กท่าแล้วก็เนี่ยครับเสียง
กระโดดเว้ย
กระหนกเว้ยอันที่สามก็จะเป็น
สวัสดีครับ
อันที่สี่ก็จะเป็น
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ อะไร
ลองอุปกรณ์ครับ
อันที่ห้าก็
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
ได้ยินเลยเนี่ยก็เป็นเสียงเขาแจกฟรีนะครับตรงนี้ก็จะเป็น RPS แล้วกันนี่พี่แกมีเสื้อ US อยู่นี่แกก็สามารถเอากระเป๋าครับเรากดอีกระเป๋าเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็นี่ครับเราหาตาม นี่ครับหาตามที่มันบอกว่าส่งตรงนี้คือเราต้องวิ่งไปส่งครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปส่งโชว์
1 hour later.
ความยากของการวิ่งกระเป๋าก็คือมันต้องแบบผ่านตอหลายอะผ่านโซ่ดีอะผ่านโซ่ดีหลายตอนนี้เราน่าจะไปส่งหน้าบูนะครับใช่ไหมจะเรียกหน้าบูนี่ครับมันจะได้ยินเสียงนี้ครับ เวลาถีบ3ครั้งก็ เงินก็จะไหลออกมาเห็นไหมเห็นไหม
Okay.
นั่นไงครับกูโดนต่อด้วย เราวิ่งส่งเงี้ยครับปล่อยพี่เขายิงนะพี่แกเขายิงไปโอเคเวลาเราส่งเงินใช่ไหมครับเราก็จะได้ตังค์แล้วก็เพิ่มค่าหัว50ครับค่าหัวคือตรงนี้นี่ครับลุงหนวดนี่เราลุงหนวดถ้ากด E ได้แสดงว่าลุงหนวดจะให้ของเราครับนี่
Okay.
ไม่ให้เราปล้น <laughs> เนี่ยเราก็ได้เป็นใบกระท่อมนี่ เป็นใบกระท่อมเป็นพวกแบบกินแล้วจะอืดขึ้น 20% นะครับ แล้วก็ อีกร้านก็คือ barber shop นะครับคือร้านตัดผมครับ
Okay.
ไม่ตัดผมไม่ได้หรอกครับคือ <laughs> มาปล้นนี้อย่างเดียวนี่ปล้นนี้นะก็ไปต่อ
A few moments later.
โอเคครับมาก็มาถึงตรงซอยมาเชซอยมาเชข้างประชาชื่นครับมันถึงเรียกมาเชล่ะซอยทำไมถึงเรียกซอยมาเชกันเนี่ยครับซอยมาเชข้างประชาชื่นครับใครจะเรียกไงแล้วแต่นะนี่ครับก็จะมีลุงหนวดอยู่2ที่ข้างประชาชื่นแล้วก็ข้างซอยมาเชกนกอินนี่ นี่ซอยมาเชชื่นกับบูรพาก็จะอยู่ข้างกันคือถ้าเราปล้นของจากลุงหนวดเราก็จะได้ใบกระท่อมอะดรีนาลีนยาแก้ปวดแล้วก็เจลลี่นะครับคือครับหาได้ไหมเจลลี่นี่เป็นของที่ rare มากครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็ที่จะแนะนำนี่ร้านเสื้อผ้าครับร้านซักรีดอะเอาเป็นไงก็เหมือนร้านตัดผมอะก็คือเข้ามาปล้นอย่างเดียวแล้วก็ได้ค่าหัว50ครับค่าหัวมันจะขึ้นนี่ครับเวลาเราปล้นได้นะมันก็จะโชว์ครับว่าคนไหนเยอะกว่าคนไหนเยอะคนไหนน้อยคนไหนเพิ่งเริ่มอะไรนะครับประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นที่รับนะ <laughs> ก็พี่ของเจนี่พี่ของเจกับไอ้ลักกี้ของเขานี่ แน่ขอบใจพี่ไอ้หลังไม่ต้องนะเดี๋ยวมันแพงนะเนี่ย
Nope.
ของเจออกไปโนของเจสมาคมไม่เอาของเจคือใครไม่รู้ครับ <laughs> ของใครของเจนี่คือใครไม่รู้ครับก็จะมีหลายโรงเรียนเลยนะที่ผมแบบให้โอ้โหตอนนี้ก็ถ้าอยากบวกจริงๆก็อินกับบูรพานี่บวกกันบ่อยฮะแต่กนกส่วนมากเอาไว้ฟาร์มดีกว่าครับกนกฟาร์มครับขึ้นตึกมาก็จะเจอลุงหนวดอีกคนหนึ่งแยกร่างแกแยกร่างแกมีตั้ง8คนนะครับ ครับเราได้ลินาลีจากพี่ของเจแล้วก็ได้ HP จาก ลุงหนวดแกขึ้นมาก็มีค้อนมีอะไรเยอะแยะครับเอาไว้สู้ฟันทันแรงครับนี่ครับอ๋อถ้าใครเติม Robux แล้วซื้อเป็นตำรวจนะครับเอาก็จะเกิดตรงนี้แกก็ตำรวจนะนี่ police นะครับอันนี้ตำรวจกว้างนะครับมีก็เติมก็จะได้ซื้อลูกซองได้ซื้ออะไรได้ครับแต่ผมก็ซื้อได้แหละแต่ไม่อยากซื้อไงรวยเกินนะดูตังค์นะครับก็พาแนะนำนะนี่ครับนี่ตู้ ATM ครับกรุงไทยด้วยนะกส ถีบ3ครั้งนะครับ แล้วเครื่องก็จะเสียนี่ค่าหัวผมขึ้นแล้วเป็น300ก็เก็บมา เก็บนะครับนี่มันคือฟาร์มรอบเมืองดีกว่าเอาง่ายๆนี่ฟาร์มละนี่ barber shop ครับเข้าไปเลยก็เป็นเงี้ยค่าหัวจะเพิ่มทีละ50นะครับเวลายิงคนตายหรือว่าอะไรเนี่ยก็เพิ่มทีละ50นะครับ ค่าหัวเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายครับเขาจะมาล่าครับเก็บให้หมดแล้วครับเอารวยครับเก็บครับเก็บ
The next day.
โอเคจากเก็บเงินที่เรียบร้อยก็เดี๋ยวผมพาสำรวจดีกว่าตัวละครนี่ก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเวลาเราตายหรือว่าอะไรนะครับมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆครับไม่เก็บเลยมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆครับนี่ก็ตันนะตันมันก็ตันกระดกนี่จะไอแบบไม่มีตังค์หรือว่าอะไรแนะนำครับอยู่กระดกดีกว่าเพราะว่ามันฟาร์มง่ายครับคือเดินรอบนี้ก็ใครแหลมที่เราวะใครแหลมที่เราแค่นั้นแหละแทงแทงเดียวกูแทงกูแทงกูแทง วิ่งดิเอวิ่งดิเอเอวิ่ง หิวเงินเหรอหิวเงินเหรอไอ้หนุ่มหิวเงินเหรอหิวเงินเหรอไอ้หนุ่มแทงยับกูแทงยับ กูคุมหัวด้วยกูแทงยับกูแทงยับตายนี่คือตายนะครับ กด E เพื่อซ้ำนะครับกด E เพื่อซ้ำ แทงยับ แทงเฮ้ยรู้สึกยังไหม ตายแล้วครับให้เงินเด้งแล้วนี่คือตายแล้วโอเคมันก็เป็นประมาณนี้แหละ
5 years later.
แล้วก็ร้านอีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้าน ปิ้น เนี่ย มี2เครื่องครับเคาน์เตอร์นะ ต้องรีบไปพี่แกเล่นกันโหดจังวะวิ่งดีกว่าก็ร้านนี้ก็จะเป็นร้านยายเจี๊ยบนะ ยายเจี๊ยบก็แกก็ปล้นได้แกให้เงินดี สามารถซื้อ เฮ้ยมีคนดักเล่นว่ะ คนดักเล่นแทงแทงโอ้โหใครไม่ไหววะพี่น้อง เฮ้ยเกินไปมากเฮ้ย โอ้โดนเล่นว่ะเอา นะครับมันก็จะสุ่มตัวละครมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวขอรีวิวกัน คนนี้แม่งเยอะว่ะก็จะมีอีกคนหนึ่งก็เป็นพี่แกมันดักอยู่นั่นเลยว่ะรอพี่แกไปก่อนแล้วกัน
75 years later.
โหพี่แกมันยังไม่ไปว่ะวนเปลี่ยนเราอ้อมดีกว่าง่ายๆอ้อมโอ้โหเมื่อกี้ของเยอะซะด้วยนะเราก็ฟาร์มรอบเมืองฟาร์มเยอะมันก็ได้ครับปืนบอกครับฟาร์มรอบเมืองเนี่ยปืนก็สโมสรพึ่งน้อยอะไรเนี่ยเยอะครับมันก็จะได้เงินแฮกด้วยนะครับคือทุก1 นาทีเราก็จะได้100นี่ไงลุงหนวดลุงปืนแกก็ขายปืนนั่นแหละแต่สามารถปล้นแกได้ต้องเติมว่าไอ้ black shop ครับ black market ต้องเติมนะครับ500 Robux ถึงจะซื้อแกได้เนี่ยป้าเจี๊ยบยังไม่จบนะครับ <laughs> โอเคนี่ป้าเจี๊ยบเราก็สามารถซื้อแก้ปวดให้พีได้แล้วก็แซนด์วิชได้เอาไว้ฮิวระหว่างทางครับเนี่ยปรินเตอร์เราก็สามารถทุบได้2เครื่องเลยนะเครื่องปริ้นเอกสารก็เกลื่อนตามพื้นนี่แหละทุบไปนะครับทุบไปเลยทุบแล้วก็เก็บเงินด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกที่ครับคืออีกที่เป็นที่สุดท้ายละ พี่แกแม่งโหดว่ะเราขอวิ่งก่อน โอ้โห วิ่งเก็บลายครับวิ่งเก็บลายนี่ครับเวลาเรา HP ลดเราก็กินครับ HP ก็จะเพิ่มเป็น สีเขียวโอเคเราวิ่งเก็บลายดีกว่าอย่าเก็บปวดยาแก้ปวดนี่กินได้5ครั้งนะครับและอีกที่ก็คือตรงนี้ครับ ที่พ่นสเปรย์ครับเวลาเราพ่นสเปรย์โอ้โห พี่แกไม่ให้เราพ่นเลยวะที่พ่นสเปรย์นะเมื่อกี้ แล้วก็นี่ก็คือแบงค์นะสามารถมากดได้ไม่ใช่กดมาปล้นดีกว่าเฮ้ยพี่แกโหดเกิน เราต้องยา
ยา
พี่ยาพี่เลยยาพี่ขอร้องล่ะพี่เอ้ย ให้ผมรีวิวเถอะพี่โอ้เอ้ย <laughs> กำลมนะ นี่ครับที่พ่นสเปรย์ครับแต่พี่แกแม่งโหดตัดเลยอะรัสเซียด้วย เฮ้ยพี่แกเอาจริงนะน่ะโยกครับ โยกครับเฮ้ยอะไรประชาชื่นเยอะจังวะ
Much, much, much later.
เฮ้ยเข้าซอยทันครับไม่เห็นโอเคพ่นสเปรย์ครับ พ่นสเปรย์นี่น่าจะประมาณ20วิป่ะครับถ้าผมนับไม่ถูกไม่ผิดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับไม่รู้มันช้าเพราะอะไรปุ๊บนี่ครับเราพ่นสเปรย์เสร็จเราพ่นสเปรย์เสร็จปุ๊บเราก็จากที่เราได้เงินทีละ100เราก็จะเพิ่มเป็น200ครับเป็นนาทีละ100แต่เพิ่มจากการที่เราพ่นสเปรย์คือยึดที่นี่คือพ่อทุกสถาบันก็ เราก็จะเพิ่มมา เป็น200วิ่งโชว์โหซีเสียงระเบิดนะเป็น200นะครับเดี๋ยว <laughs> อย่าไปดูกันเลยรอมัน1นาทีครบก่อนครับ
2 weeks later.
โอเค1นาทีก็ครบแล้วเห็นไหมเราก็มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ดูมุมเมื่อกี้คือ เราได้เป็น ค่าพ่นกำแพงคือการยึดที่นะครับจากที่เราได้100เราก็จะเพิ่มเป็น200ครับคือก็ซื้อพวกมาค้อนสนับปืนปากกานี่ปืนปากกาแล้วก็โอ้ตอนนี้เริ่มมืดละ ปืนปากกาแล้วก็ ประแจซื้อป้ายได้ด้วยซื้อป้าย แล้วก็ไม้ ปากหลาม นี่ก็คือตู้เซฟครับเวลาใช้ก็เราก็เสีย101ครับดูนะครับจาก ปุ๊บ ผมมีของเยอะ เนี่ยครับเราก็จะเสียไป100แล้วนี่ก็จะมีโรงนอนครับ นี่ พยาบาลครับเราไว้นอนฮิวนะครับฮิวเร็วกว่าแบบเสีย150แบบฮิวเร็วกว่าแบบอยู่เฉยดีกว่าครับ คือมาเสีย150นอนเนี่ยมันก็ฮิวเร็วกว่ารอให้เลือดมันเต็มอ่ะง่ายๆครับนี่ก็เป็นคร่าวๆของแบบ4 King นะไม่มีอะไรเยอะหรอกเล่นฟาร์มเงินเอาของยิงกันเอาปืนฟันปืนฟันเหี้ยอะไรเอาปืนยิงมีดฟันแค่นั้นแหละครับก็ถ้าใครชอบแม่งก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันEP หน้าผมมาทำอะไรไปดูกันเลย EP หน้าแม่งสุดจริงบอกให้แค่นั้นแหละเจอกันแค่นี้แหละ มึงจำไว้กูบางกระหนกเว้ย